เศรษฐกิจไม่ดี คุณคิดว่าควรจะมีประกันหรือไม่ ในช่วงที่เศรษฐกิจชะลอตัวค่าครองชีพสูงรายได้ไม่แน่นอน หลายคนอาจเริ่มตั้งคำถามกับรายจ่ายที่ไม่จำเป็น และหนึ่งในนั้นคือเบี้ยประกัน แต่คำถามสำคัญคือในวันที่ไม่มั่นใจในเศรษฐกิจเรายังควรมีประกันอยู่ไหม ลองคิดตามดูนะ 1. ประกันคือร่มกันฝน ไม่ใช่ภาระประกัน ไม่ใช่สิ่งที่ให้ผลตอบแทนทันทีแบบการลงทุน แต่เป็นการป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด เช่น ค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุหรือโรคร้ายแรง ค่าใช้จ่ายเมื่อไม่สามารถทำงานได้หรือแม้แต่ค่าใช้จ่ายหลังจากเราจากไป เมื่อเศรษฐกิจไม่ดีเงินสำรองฉุกเฉินมีจำกัด การไม่มีประกันอาจสร้างภาระไว้ให้คนข้างหลังมากกว่าเดิม 2. เศรษฐกิจแย่คนป่วยมากขึ้นความเสี่ยงสูงขึ้น ในภาวะกดดันทางเศรษฐกิจคนจำนวนมากเครียดพักผ่อนไม่เพียงพอ ดูแลสุขภาพได้ไม่ดี ซึ่งอาจนำไปสู่การเจ็บป่วย หรือแม้แต่เป็นโรคร้ายแรง ที่ค่าใช้จ่ายในการรักษาแพงมาก ประกันสุขภาพหรือประกันโรคร้ายแรง อาจเป็นตัวช่วยที่คุ้มค่ามากในช่วงเวลาแบบนี้ 3. ประกันบางประเภทมีเงินคืน หรือสะสมเงินออม ประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์หรือแบบบำนาญ บางแผนมีเงินคืนประจำปี หรือคืนเมื่อครบสัญญา ช่วยเป็นการเก็บเงินระยะยาว โดยมีความคุ้มครองควบคู่กันไป ในวันที่อัตราดอกเบี้ยต่ำ ประกันแบบออมทรัพย์ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของการออมที่มีวินัย 4. เริ่มจากแผนเล็กๆ ที่เหมาะกับกำลังจ่าย หากกังวลเรื่องค่าเบี้ยประกัน สามารถเลือกแบบประกันที่เหมาะสมกับงบประมาณ เช่น แผนประกันสุขภาพเหมาจ่ายแบบเริ่มต้น ประกันอุบัติเหตุรายปีราคาหลักพัน ประกันชีวิตที่มีเบี้ยประกันต่ำแต่ครอบคลุมกรณีเสียชีวิต เริ่มต้นจากน้อยดีกว่าไม่มีเลย 5. อย่ารอให้เกิดเหตุการณ์ก่อน ถึงจะอยากมี ไม่มีใครอยากเจ็บป่วยหรือประสบอุบัติเหตุ แต่ถ้ามันเกิดเหตุโดยไม่มีประกัน ค่าใช้จ่ายที่ตามมานั้นอาจทำให้ทั้งชีวิตสะดุดทันที ในช่วงเวลาที่ยากลำบากการป้องกันความเสี่ยง คือการวางแผนที่มีความจำเป็น สรุปแม้เศรษฐกิจจะไม่ดี แต่ความเสี่ยงในชีวิตก็ไม่ได้ลดลงเลย การมีประกันจึงเป็นเสมือนเกราะคุ้มกันที่ช่วยป้องกันสิ่งที่ไม่คาดฝัน โดยไม่ทำให้การเงินของเราและครอบครัวเสียหายมากจนเกินไป เพราะค่าเบี้ยประกันยังไงก็ไม่แพงเท่าค่ารักษา และความมั่นใจในชีวิตก็มีค่าเสมอ